เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Toyota ครับ เอ อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ตัวท็อปเลย เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power สมบูรณ์ครบ พร้อมใช้ บอดี้ดี สีสันเดิมๆบางๆ อาจจะมีซีดมีด้านบ้างครับตามรูป แต่โดยรวมแล้วยังสวยครับเดิมๆ รถมือเดียวนะครับ มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลย เดิมโรงงานเจ้าของดูแลอย่างดี เครื่องเกียร์ดี ไฟหน้าโคมดำสวยๆครับล้อแม็กโตโยต้า ภายในสะอาดเกียร์ออโต้เบาะผ้าเดิมไม่ขาด คู่มือ book service ครบนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง ราคาสุดคุ้ม สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย ห้องโดยสารสะอาดนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ห้องเครื่องเดิมๆ สะอาดแห้ง คันหน้าเดิมบาง บอดี้ดี ไม่มีชนหนัก ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ล้อแม็ก ล้ออะไหล่ก็เป็นล้อแม็กครับ ยางอะไหล่มีให้ครบๆ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ